เจ้าพระยาวิชเยนทร์สายลับฝรั่งในราชสำนักอยุธยา เขาคือฝรั่งคนเดียวค่ะ ที่เคยเป็นถึงเจ้าพระยา แต่บางคนว่าเขาคือสายลับทรยศชาติ แต่เจ้าพระยาวิชเยนทร์เป็นวีรบุรุษหรือศัตรูที่ซ่อนหน้า คอนสแตนติน ฟอลคอน เป็นชาวกรีกค่ะที่เข้ามารับราชการในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้รับตำแหน่งเจ้าพระยาวิชเยนทร์เป็นที่ปรึกษาสำคัญด้านต่างประเทศ และเจรจากับฝรั่งเศสค่ะ เอกสารฝรั่งเศสจากบาทหลวงปาเลกัว บันทึกว่าฟอลคอนสนับสนุนภารกิจทางศาสนา ขุนนางไทยบางส่วน เช่นพระเพทราชา ไม่พอใจอิทธิพลของเขา และสงสัยว่าเป็นสายลับต่างชาติ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว ฟอลคอนก็ถูกจับและก็ประหารชีวิต ในปีพศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ฟอลคอนอาจไม่ใช่ผู้ร้ายหรือฮีโร่ แต่คือกระจกสะท้อนความกลัวของอาณาจักรต่อโลกภายนอก เขาคือฝรั่งที่เข้าไปไกลเกินกว่าคนไทยยุคนั้นจะรับได้นั่นเองค่ะ